Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย ยาแก้ริดสีดวงตราสามก๊กเนี่ยมีทั้งแบบนี้ฮะ แบบแคปซูลสามก๊กดาฟ500 แล้วก็แบบดั้งเดิมเป็นแบบนี้ ยาตราสามก๊กนะครับ ถ่ายนุ่มไม่ทรมานแล้วก็ที่สำคัญเป็นยาสมุนไพรแท้ 100% หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยฮะ พิมพ์คำว่ากาโนป๊อกฟาร์มานะครับ ไปหลอนกันครับ วันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่า เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะพนอ
ใช่
อุ้ยสั้นๆ
<chuckles>
เป็นยังไง ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าพนอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ11ขวบอยู่ป
อืม
.5 นะคะ ซึ่งเป็นลูกของ น้อง FC ที่เป็นแบบ โหวงในเลยดีกว่า FC ประจำตัวแพรเลยอะ
โอ้ FC
ที่แบบว่า
มี FC ประจำตัวด้วย
ใช่คือแบบเหมือนกันจะขึ้นไปเที่ยวกินลงกินด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เข้าออกบ้านเราได้แค่เพียงแค่คนเดียว
สุดยอด อ๋อ ครับ
ที่สนิทกันขนาดนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้จักกันมาระยะค่อนข้างนานหลายปีได้แหละ แล้วคราวนี้นางด้วยความที่ว่านางก็จะนับถือเราเป็นแม่จะเรียกเราว่าแม่อะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วก็นางจะ มีแฟนใหม่ ก็คือ เป็นพ่อค้าค้าขายทำธุรกิจก็คือว่า มีฐานะในระดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ลูกสาวนางเนี่ยชื่อเราตั้งชื่อให้ว่าพนอเพราะว่า นางเป็นเด็กแบบ เหมือนพนอในหนังเลยพี่นัท
อืม
ผมหยิกหยิกหน้าป่องป่องตาโตโตตรงนั้นเลยแต่ที่เราใช้ชื่อเนี้ยเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงเรื่องของ
ครับ
ตัวว่ามันจะไป เจ้าเรื่องอีกคนดีกว่าหนึ่งใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
หลีกเลี่ยงชื่อจริงเขา อื มๆๆ
ก็คือน้องพนอเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสมากโดยเฉพาะเวลาที่เขาเจอแพรเขาก็จะดีด้าแบบจนแพรตั้งชื่อฉายาเขาว่านางหมูเด้ง
อา
นางจะแบบป้าแพรอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นางกระดี่กระดาเป็นเด็กที่ร่าเริงมากน่ารัก และคราวนี้ ด้วยความที่ว่ามันสนิทกันนะพี่ ทุกๆปิดเทอมเนี่ยก็คือแม่ของนางอ่ะก็คือยายจูนเนี่ยจะส่งหลานนะตัวเองก็คือลูกของตัวเองเนี่ยเอาไปอยู่บ้านย่าก็คือบ้านของแม่สามีเดิม
ครับ อืม
ซึ่งแม่สามีเดิมของนางเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นคนทางใต้และเป็นคนที่ชอบเล่นของคาถามนต์ดำอันนี้เท่าที่จูนเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเหมือนกับเคยโดนเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องของรถชนแขนหักขาหักอะไรอยู่ประจำ
ครับ อืม ครับ
แล้วไม่เข็ดไม่จำประมาณนั้น
อืม
แล้วนางก็แบบไม่อยากตัดขาดจากหลานตอนแรกเลยอ่ะ เราก็ต้องบอกเลยว่าเราคิดว่าเขารักหลานแต่ความจริงไม่ใช่
อืม
เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างร้ายกาจอยู่คนหนึ่งก็คือเหมือนกับต้องการที่จะให้ครอบครัวใหม่ของจูนหรือทางสามีใหม่ของจูนเนี่ยแตกแยกกันไป
ครับ
แล้วก็เอาหลานของตัวเองเนี่ยก็คือเจ้าพนอเนี่ยเอามาเลี้ยงแบบเหมือนคล้ายๆให้เป็น คนใช้ในบ้านอะไรประมาณนั้น้น่ะ
โอ
ซึ่งเรื่องเนี้ยคือเราเพิ่งมาอึ้งตอนที่เนี่ยแหละที่มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยแหละพี่นัท
อืม
ทุกทีเวลาปิดเทอมเนี่ยพนอเข้าไปหาย่าใช่ไหมเจอเด็กตกปลาของหลานชายเขาอะจะมีหลานผู้ชายทั้งหมดเลยมีพนอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียว
ครับ
โดนเบ็ดตกปลาเหวี่ยงมาเกี่ยวหนังตาเป็นแผลบ้างอะไรบ้างไม่เคยช่วยหลานนะแล้วก็จะแถแบบ
อุ๊ย
เอาความผิดโยนให้พนอหมดเลยพนอแล้วมันเป็นเด็กที่มันไม่พูดไงมันก็จะไม่ขี้ฟ้องมันก็อะไรมันก็แบบหนูวิ่งหกล้มเองแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่อ่ะเราก็จะดูกันออก
อืม
ก็เลือกที่จะไม่พูดจนกระทั่งที่ว่าคราวนี้รู้สึกว่าพนอเนี่ยเริ่มโตเป็นสาวมากขึ้นก็11 ขวบป.5 ละสมัยนี้เด็กมันโตกันเร็วอะเนาะ
ครับ
แล้ว คราวนี้เนี่ยแหละเริ่มมาเกิดขึ้นล่าสุดก็คือเมื่อตอนต้นเดือนตุลานี้เองพี่นัท
อืม
โรงเรียนของพนอปิดแล้วก็เจ้าจูนเนี่ยมาส่งพนอไปอยู่กับย่า
ครับ
คราวนี้เริ่มมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าย่าก็จะอ้างว่าเอาพนอไปเที่ยวนู่นนี่นั่นจนวันที่20 ตุลา
อืม
เป็นช่วงที่ใกล้จะเปิดเทอมละย่าก็เอาพนอเนี่ยเอามาส่งที่บ้านของยูซึ่งเป็นแฟนใหม่ของจูนนี่นะคะ
ครับ
เอามาส่งที่บ้านแล้วคราวนี้ด้วยอาการของพนอที่มันแปลกไปอ่ะ ก็คือตั้งแต่เช้าที่กลับมาถึงบ้านเนี่ยพนอได้แต่ร้องไห้ตาบวมเป่งเลย ไม่พูดไม่จาไม่คุยกับใครเลยแม้กระทั่งแม่ของยูที่เป็นแฟนใหม่ของจูนเนี่ยซึ่งจะรักหลานมากอะไรมากปกติพนอมันจะคลั่งรักมากแต่ไม่มองไม่สบตา
อ้อ
ร้องไห้ตาบวมเข้าไปขังตัวเองในห้อง
ครับ
สักพักหนึ่งก็เดินออกมายกมือ พ่อจ๋าแม่จ๋า อย่าบล็อกเบอร์ย่านะอย่าลบเฟซย่าทิ้งนะหนูรักย่าหนูคิดถึงย่านู่นนี่นั่น แล้วด้วยความที่ว่าไอ้ยูกับไอ้จูนเนี่ยมันก็เห็นว่าผิดสังเกตมันก็โทรมาเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังตลอดเลย
เออ
แม่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยปกติพนอไม่เคยข้างย่าขนาดเนี้ยมันกลับมาไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วมันอ่ะเอาโทรศัพท์เนี่ยโทรหาย่ามันอ่ะประมาณเกือบ30 สายในวันเดียว
โอ้โฮ
ซึ่งมันผิดสังเกตไงปกติไม่เป็นอาการนี้เลย
เออ
ถ้าเป็นช่วงเด็กๆอ่ะป.1 ป.1 ป.2ก็จะว่าไปอย่างนี่น้องเขาเริ่มโตขึ้นซึ่งเราดูจากทรงแล้วมันไม่น่าจะใช่ละก็เลยมีการปรึกษากันเธอเองก็บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่ว่า ทางผู้ใหญ่อ่ะเขาอาจจะปั่นหัวมาหรือเปล่าอาจจะให้เกียรติพ่อเกียรติแม่จนถ้าลักษณะเนี้ยต้องปั่นเรื่องอะไรมาที่ทำให้เกลียดเราแล้วไม่อยากมองหน้าเรา ประมาณนั้นตอนแรกคิดแค่นั้นจริงๆจนกระทั่งแพรเองเอะใจยังไงก็ไม่รู้ก็เลยแบบว่างั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะวิดีโอคอลหามันแกเอาโทรศัพท์อ่ะให้ฉันคุยกับพนอหน่อย
อืม
ก็ปรากฏว่าแพรก็โทรไปปุ๊บก็มองหน้า ปรากฏว่าปกติจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพนอมันเจอหน้าแพรป้าแพรสวัสดีค่ะนางจะกระดิกระดาเต็มที่เลยแต่อันเนี้ยไม่
ครับ
นางจะหลบตาเราตลอด นางจะพูดแบบเหมือนคนที่ไม่มีกระจิตกระใจจะพูดอ่ะ
อืม
เหมือนคนแบบไม่มีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกเราก็พยายามที่จะดึงหลานเราคุยช่วงแบบไปร้านหมูกระทะกันไหมเดี๋ยวป้าไปรับนะคะนู่นนี่นั่น ไปก็ได้ค่ะแต่ตานี่หลบเราตลอดจนเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดสังเกตแล้วนะก็เลยคุยกับไอ้เจ้าจูนกับเจ้ายูว่า
อา
มันเป็นไปได้ไหมที่เด็กมันจะโดนของงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวสัก 6 โมงเย็นอ่ะ เดี๋ยวฉันปิดร้านแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านหมูกระทะกันไปหาอะไรกินกันเพราะว่าฉันเองอ่ะเดี๋ยวจะสังเกตอาการของไอ้เจ้าพนอด้วยว่ามันเป็นยังไงกันแน่จะลองคุยกับหลานแบบตัวเป็นๆ
ครับ
ก็พอปิดร้านปุ๊บก็ไปร้านหมูกระทะใกล้ๆบ้านกันเนี่ยแหละค่ะ ก็ปรากฏว่าอาการที่เราสังเกตของไอ้เจ้าพนอตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือไม่มองหน้าใครเลยไม่สบตาใครเลยแม้กระทั่งตัวแม่มันเองมันก็ไม่มอง
อืม
เวลากินหมูกระทะเนี่ยจะแบบ เหมือนคนไม่อยากมา กินแบบไร้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราด้วยความที่ว่าเราก็ เป็นห่วงหลานตั้งแต่แรกละก็เลยเอาข้าวสารที่เราใช้ในการสวดมนต์ประจำทุกวันน่ะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะแบบถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามแพรแล้วจะรู้ว่าโดนของแบบ ทุลักทุเลมากจนแบบว่าจนต้องพลิกผันมาแบบปกป้องตัวเองบ้างอย่างเช่นด้วยการทำมีดหมอหรือข้าวสารเสกเอาไว้แบบว่าเพื่อป้องกันตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็
ครับ
เราก็เอาข้าวใส่กระปุกแล้วก็บอกไอ้เจ้าจูนว่าเก็บข้าวกระปุกเนี้ยเนี่ย เอาไว้หุงให้ไอ้เจ้าพนอกินตอนเช้านะแต่หนูกินด้วยก็ได้ทุกคนในบ้านกินได้หมดพยายามให้ไอ้เจ้าพนอเนี่ยได้กิน
อืม
แล้วก็ที่บ้านของไอ้เจ้ายูเนี่ย มันมีผ่าน
ผาน
ไถนาเก่าๆใช่ไหม
ผานไถ
ก็ให้เอาไปใช่
อืม
ให้เอาไปแช่ในถังน้ำใหญ่ๆที่ว่ามันจะต้องเปิดน้ำแล้วน้ำตอนนี้มันจะต้องกระจายไปตามท่อต่างๆของบ้าน
อา
เพื่อที่ว่าจะให้แบบว่าหลานเนี่ยได้อาบน้ำนู่นนี่นั่น จนกระทั่งที่ว่าพอเราแยกย้ายกันกลับค่ะ พอกลับมาปุ๊บเนี่ยตัวแพรเองอ่ะมีอาการแปลกๆหลังจากที่อาบน้ำก็คือรู้สึกมือกับเท้าอ่ะเหมือนเรา ไปโดนอังอยู่บนเตาเหล็กร้อนๆอ่ะมันปวดแสบปวดร้อนมือไปหมด
อ๋อ ครับ
แต่ก็เอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงวะเราก็คิดว่าเป็นเพราะว่าเราทำงานหนักหรือมันเป็นจากอาการระบบทางเส้นประสาทเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็คิดแค่นั้น
อืม อืม
ก็บอกกับแฟนเราว่า พี่ช่วยนวดมือนวดเท้าหนูหน่อยได้ไหมแบบประมาณสักพักนึงอ่ะ มันก็ได้พักอะค่ะเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะเราก็ไม่รู้สึกว่ามันดีขึ้นจนเรามาเอะใจก็ตรงที่ว่าเฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดก็คือเราคิดแล้วว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของมนต์ดำแน่ๆ
ครับ
ก็เลยเอามีดหมอที่เก็บเอาไว้ในลิ้นชักตรงหัวนอนอ่ะ เอามาสับตามเท้าตามขาตามมือที่เราปวดแสบปวดร้อน แล้วสิ่งที่ได้คือมันหายไปเลยอาการนั้นนะ
อ้อครับ
และอีกสักพักหนึ่งเนี่ยในวันเดียวกันนี่แหละค่ะไอ้เจ้ายูกับไอ้เจ้าจูนมันก็โทรมา แล้วก็วิดีโอคอลมาบอกแม่เกิดเรื่องขึ้นละไอ้เราก็ถามทำไมเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ไอ้พนอมันอาบน้ำเนี่ยพอมันเริ่มหลับไปสักพักหนึ่งอ่ะมันนอนเหมือนคนที่ทุรนทุรายนอนอะนอนกระสับกระส่าย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งมันก็บอกว่าปวดฉี่ ไอ้จูนเนี่ยก็เลยพาลูกเนี่ยมาเข้าห้องน้ำ ก็ปรากฏว่า มันมีก้อนดำๆเหมือนกับคล้ายๆแมงกะพรุนหัวกระสุนนะฮะ
ครับ
มันออกทรงนั้นเลยที่เห็นในกล้องวันนั้นนะ
อา
มันไหลออกมาจากทาง อวัยวะเพศของน้องเขา
อุ๊ย
มันเป็นก้อนดำๆแบบมันกองอยู่ที่ห้องน้ำอ่ะแต่ตอนไหนนี่แพรไม่เห็นนะแต่แพรไม่เห็นมันกองอยู่ที่ห้องน้ำแล้วไง
อ้อ
แล้วจูนมันเล่าให้ฟังคนเดียวแม่เนี่ยมันไหลออกมาจากไอ้ตรงอวัยวะเพศน้องเขานั่นแหละเนี่ยแล้วมันเหม็นเน่ามากมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้เราเอ๊ะ มันไม่50-50แล้วมันใช่แล้วถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันจะต้องโดนแล้วล่ะ ก็บอกไอ้เจ้าจูนว่างั้นเอาอย่างนี้ก็เอาน้ำล้างผลาญเนี่ยลูบหน้าหลานซะแล้วก็พาเข้านอน แล้วก็คอยดูอาการพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ให้กินข้าวไปดูซิว่าอาการจะเป็นยังไงอาการจะดีขึ้นไหม แล้วคราวนี้ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันนอน
อืม
ปรากฏว่าในคืนนั้นน่ะแพรฝันอะไรที่น่ากลัวแล้วก็สะดุ้งมากพี่นัท
ครับ
ช่วงประมาณเที่ยงคืนนะที่แพรเริ่มหลับอ่ะวางสายเสร็จแต่พวกเจ้าอยู่เจ้าจูนอ่ะ
เออๆๆ
แพรนอนไปได้แป๊บหนึ่งคือฝันในฝันชัดมากว่า มีผู้ชายคนหนึ่งโอ้ยพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยผู้ชายคนนึงที่แบบว่าหัวโล้นๆ ตัวท้วมๆผิวคล้ำๆเหมือนคนใต้
อืม ครับ
มากับหมอกกับควันดำๆแล้วพยายามที่จะเข้ามาที่หน้าบ้านแพร
อืม
แล้วเหมือนในฝันอะแพรก็เหมือนกับถือปืนลูกซองอยู่แต่ว่ายิงแล้วมันไม่เป็นอะไรเลยประมาณนั้น
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าบ้านเราเลี้ยงหมาหรือว่าจิตมันผูกกับหมาก็ไม่รู้เนาะหมาในฝันเราอะมันก็พยายามที่จะกระโดดงับไอ้ตาคนเนี้ย
เออ
พี่ตาคนนี้มันก็มองเราตาขวางไงนะแต่ด้วยความที่เราตกใจอะบอกพี่ลินช่วยไอ้เจ้าเบสด้วยไอ้เจ้าเบสมันกระโดดกัดเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแพรก็สะดุ้งตื่น พอมาดูนาฬิกาอ้าวฉันเพิ่งนอนไปได้แค่10 นาทีเองเหรอ แล้วก็หลับ
เออ เออ
แต่ตื่นตัวเองหลับเข้าไปใหม่แล้วปรากฏว่ามันก็ฝันอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ3 รอบพี่นัทวันนั้นเนี่ยจนกระทั่งตี 2อ่ะ
ครับ
แพรแบบตัดสินใจไม่นอนเลยแบบไม่นอนละกลัวว่ามันไม่ใช่ฝันอะไรที่มันจะฝันได้ซ้ำซากอะไรขนาดเนี้ย
อืม
มันฝันมาวนมันที่เดิมวนมาที่เดิมคือชายคนนี้พยายามที่จะมองเราแบบตาขวางตาเขม็งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วชุดที่เขาใส่อ่ะมันเป็นชุดเหมือนกับ นึกถึงพระห่มจีวรนะ
อืม
ห่มเฉียงอ่ะแต่มันเป็นสีขาวแล้วก็เป็นออกแนวขาวๆเทาๆเหมือนกับผ้าป่าช้าพี่
ครับ
นั่นแหละทำให้เมื่อคืนที่แบบว่าตัดสินใจที่จะไม่นอนแล้วจนกระทั่งเช้าต่อมา ไอ้เจ้าจูนไอ้เจ้าอยู่เจ้าจูนแล้วมันก็โทรมารายงานผล มันก็บอกว่าเนี่ยแม่อาการพนอมันดีขึ้นนะมันเริ่มที่จะยิ้มมันเริ่มที่จะคุยกับคนนู้นคนนี้แต่ที่มันไม่มองหน้าใครเลยแต่มันกลับมา
เออเออ
แล้วแพรก็ถามว่าแล้วอาการที่มันคลั่งรักย่ามันล่ะถามหาย่ามันอ่ะยังมีอยู่ไหม มันบอกว่าไม่มีแล้วไม่ถามหาอะไรเลย
อืม
เริ่มกลับมาดีด้าแต่ว่าก็ยังไม่เต็มร้อยแพรก็อ๋อโอเคไม่เป็นไรโล่งอก ก็บอกว่าคอยดูนะแบบดูแลไปเรื่อยๆประมาณสัก 3-4 วันนั้นน่าจะดีขึ้น ก็จนอาการมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นจนเข้าวันที่5
ครับ
ไออาการของเจ้าพนอนเนี่ยมันดีด้าดีด้ากลับมาปกติมันก็แวะมาหาเราที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ อยู่ดีๆอ่ะนึกคึ้มยังไงก็ไม่รู้ พ่อหนูอยากกินช็อกโกแลตนะพ่อพาหนูเซเว่นหน่อยหนูจ่ายตังเองก็ได้นะ
ครับ
หนูอยากกินมากมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันก็คือเด็กกับช็อกโกแลตมันก็เป็นของที่คู่กันนะเนาะ อ่ะ
อืมๆๆ
เราก็เลยบอกว่าไอ้ยูแต่ก็พาหลานไปซื้อช็อกโกแลตไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อมา แบบเป็นกล่องไอ้ช็อกโกแลตเหรียญทองกล่องใหญ่ๆอ่ะ นางนั่งกินคนเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะ
เออ
กินแบบเหมือนคนแบบอดตายอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสักพักหนึ่งนางก็ชักอยู่2 ทีชักแบบเกร็งเลยอ่ะ
อุ๊ย อืม
เราก็เอ๊ะมันแพ้ช็อกโกแลตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังมองหน้ากันตกใจกันเลยแล้วก็อย่างนี้ ตาของขอบตานางอ่ะด้านล่างอ่ะค้ำแล้วก็ดำมาเจีย แล้วก็คราวนี้พอสักพักหนึ่งเราก็พยายามเอาน้ำเย็นอ่ะมาเช็ดตัวหลานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันผ่อนคลายลง
ครับ
ปรากฏว่าพอหายชักปุ๊บ กลับกลายเป็นคนที่เสื่องซึม เหมือนกับคนไม่มีกระจิตกระใจวิญญาณอีกแล้วอะเหมือนกับคน
อืม
เม่อเลยลอยไปเลยแล้วก็เอาอีกแล้วมันอะไรยังไงเนาะจนกระทั่งแฟนแพรพี่เนี่ยนะเขาพูดว่า เอ้ย อาการอย่างเงี้ย ยาสั่งหรือเปล่าวะ
เออ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่แถวบ้านเขาอะมันเคยมีการแบบว่าใช้ยาสั่งเนี่ยฆ่าคนทั้งบ้านให้ตาย
อื้อฮือ
โดยการที่ว่าไล่จากเด็กมาก่อนเลยก็คือเหมือนกับให้เด็กกินช็อกโกแลตครั้งที่หนึ่งเนี่ย ให้เป็นแบบนี้ก่อน ครั้งที่สองให้ป่วย ครั้งที่สามปุ๊บตายเลยแต่อันเนี้ยเราก็สังเกตว่าเฮ้ยอันนี้มันเพิ่งกินครั้งแรกแล้วมันวันแรกต่อหน้าต่อตาเราเลยนี่หว่า มันต้องแก้ทันสิ ก็แต่ว่างั้นเอาอย่างนี้คืนนี้ให้เจ้าไปนอนเนี่ยมันกลับไปบ้านก่อนไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวที่เราเคยให้ไว้ก่อน แล้วก็ถ้ายังไงยังไงพรุ่งนี้เช้านะแพรก็จดรายการ
ครับ
บอกว่า เอา ไปหาสิ่งเหล่านี้มาก็คือมันจะมีกาบกล้วยเอาไว้สำหรับที่จะใช้ทำกระทงสามเหลี่ยม
อืม
มีดินเหนียวหรือถ้าดินเหนียวไม่มีเนี่ยก็เอาดินน้ำมันมา เศษผ้าสีแดง มีข้าวสุก มีปลายำ เหล้าขาว
อื ม
น้ำเปล่าธูป6 ดอกแล้วก็เทียนไข1 เล่ม
ครับ
แต่ที่แน่ๆที่ต้องเอามาให้ได้ก็คือว่าไปตัดเล็บตัดผมของไอ้พนอเนี่ยเล็บต้องครบทั้ง10 นิ้วเลยแล้วก็เศษผมเนี่ยตัดมา เพื่อที่ว่าเวลาปั้นตุ๊กตาเนี่ยแพรจะเอาตรงนี้ยัดไปเป็นแกนกลาง
อ
เช้ามาเนี่ยื
ม
ไอยูไอจูนแล้วก็พนอก็พากันมาที่บ้านแพร
ครับ
แล้วก็แพรก็จัดการมานั่งเตรียมของทำของจนกระทั่งที่ว่าเราปั้นตุ๊กตาเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าพนอ เนี่ยพูดตามป้าสิ หนูชื่ออันนี้อันนี้อันนี้อายุอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็ขอให้กระทงใบนี้ขอให้หุ่นยนต์ใบนี้ขอให้หุ่นตัวนี้เนี่ยมันแทนตัวของข้าพเจ้า ถ้าเกิดว่ามีมนต์ดำมีคุณไสยมีข้อกรรมอะไรก็ให้มารวมกับหุ่นตัวนี้หุ่นตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรข้าพเจ้านะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ้อ อ้อ
ก็คือสอนหลานท่องจนมันเริ่มจะจำขึ้นใจละ แพรก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่งแล้วก็ให้พ่อแม่ตามมาอีกคันหนึ่ง
ครับ
ไอ้พนอเนี่ยก็นั่งตามแพรมาของก็อยู่ที่รถแพรนี่แหละ แล้วคันนี้ แพรก็บอกว่าพนอมาวางไว้ตรงทางสามแพร่งตรงนี้ซึ่งมันเป็นทางที่
อ้อ
บอกเลยว่าเป็นทางที่แพรกับพ่อแม่ของไอ้พนอเนี่ยกะว่าจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้วหลังจากที่วางเอาไว้ เพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยเหมือนกับว่าการทำพิธีนี้เนี่ยก็คือเส้นทางเนี้ยเราห้ามผ่านเลยประมาณสัก2 ปีหรือ3 ปีเป็นอย่างน้อยเนี่ยื
อ ม
เราค่อนข้างไกลจากบ้านอยู่เหมือนกันแต่ก็มั่นใจแหละว่ายังไงยังไงทางเนี้ยกูไม่ผ่านแน่นอนแล้ววะ
ครับ อืม
ก็พาหลานเนี่ยเอา กระตวงเนี่ยไปวางแล้วก็จุดธูปแล้วก็บอกกล่าวอย่างที่แพรเคยสอนหลานนะคะ ตอนที่กำลังจะปักธูปลงไปอ่ะไอ้พนอมันสีหน้าไม่ดีละมันเหมือนแบบมันเจ็บจุกเจ็บเจ็บจุกจุกของมันอ่ะแล้วมันก็ปักธูปลงมาที่ดินปรากฏว่ามันพูดป้าแพรหนูจุกจังเลยหนูเจ็บหน้าอกจังเลย
ครับ
เราก็ งั้นเอาอย่างนี้พอดีข้างทางอ่ะมันเป็นป่าหญ้าเนาะเดี๋ยวป้าลูบหลังให้หนูอ้วกนะลูกนะ
อืม
เราก็ลูบหลังให้หลานปรากฏว่านางอ้วกออกมามันเป็นเหมือนน้ำย่อยแต่เป็นสีดำ
อืม
ปกติน้ำย่อยคนเราอ่ะถ้าคนที่แบบว่าเหมือนท้องว่างอะต้องเขียวๆเหลืองๆอันนี้ดำปิดปีเลยค่ะแล้วไม่พอแบบเหม็นแบบ
มันจะ อาใช่ๆๆถูกต้อง อื้อฮือ
โอ้โหเนี่ยนะหนูตายที่นัดหนูตัวเองหนูไม่ทำแบบโอ้จะอ้วกแต่แบบคราวนี้ว่าเรารักหลานเราเป็นห่วงหลานอะ
ครับ
เราก็พยายามกั้นใจแล้วก็ลูบหลังให้หลานจนหมดแล้วถามว่าหมดยังลูกจนนางบอกว่าหมดแล้วเราก็บอกว่าเอาอย่างนี้พนออย่าหันหลังกลับไปมองอีกระทงอันนี้นะคะแล้วลูกนะ
อืม
ให้ตามป้ามาแล้วขึ้นรถมาห้ามหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด นางก็ปิดตาแล้วก็เดินตามเรามา เอามือข้างนึงปิดตาอีกมือหนึ่งก็จูงแขนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินตามเรามาขึ้นรถจนกระทั่งที่ว่าถึงทางที่ว่าเฮ้ยปลอดภัยแล้วมองได้แล้วนะโน่นนี่นั่น นางก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แพรก็พาไปที่บ้านแพรก่อนเลย ปรากฏว่าพอนั่งไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ นางดูเหมือนเริ่มจะสดใสขึ้นเริ่มร่าเริงขึ้นแล้วนางก็เริ่มที่จะเล่าให้เราฟัง แต่ละเรื่องแต่ละอย่างเหมือนกับว่านึกอะไรออกก็ค่อยๆเล่าให้เราฟังอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นางก็บอกว่าป้ารู้ไหมตอนที่ปักธูปอะหนูอะจุกอกมาอย่างก็มีใครมากระทืบอกหนูเลยอะ
อื
หนูหายใจไม่ออกนางบอกอย่างนั้นแล้วนางก็เลยอ้วกอ้วกอ้วกออกมาแล้วนางก็เปลี่ยนเรื่องไปคุยว่าเรื่องย่าเมื่อก่อนเนี้ย
ม
ย่านะพยายามที่จะให้หนูเนี่ยมาบอกกับแม่ตลอดเลยว่าให้เลิกกับพ่อซะพ่อนี่คือแฟนใหม่ ให้เลิกกับพ่อซะแล้วก็เหมือนกับว่า ให้กลับมาอยู่บ้านย่า เพื่อที่ว่าย่าเนี่ยเขาจะได้ให้ ลูกของตัวเองเนี่ยกลับมาดี กับไอ้เจ้าจูน ซึ่งความเป็นจริงพี่นัทมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าลูกชายเขาอะเขาก็มีแฟนใหม่แล้วแล้วมีหลายคนด้วย
อืม โอ้
แล้วผู้ชายคนนี้คือพ่อไอ้แท้ๆของธนอเนี่ยมันมีข้อเสียที่ว่าเขาไม่อยากได้ลูกผู้หญิง
อ๋อ
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่เคยสนใจไม่เคยเลี้ยงดูอะไรเลยมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ไอ้จูนกับพ่อของไอ้พนอเนี่ยแยกทางกัน จนแม่ของไอ้จูนไอ้จนแม่ของพนอเนี่ยมันก็เลยมีแฟนใหม่จนทุกวันนี้
อืมอืม
แล้วก็เหมือนกับว่าพอเรามาฟังที่หลานเล่าให้ฟังอะไรต่างๆเนี่ยคือเรารู้สึกว่า ย่าเนี่ยต้องการทำลายครอบครัวของไอ้จูน เราก็ต้องการเหมือนกับเอาหลานเนี่ยไปเป็น คนรับใช้เป็นคนอะไรอย่างนี้ในบ้านอ่ะเพราะว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ย หลานของตัวเองอ่ะจะทำอะไรจะกินอะไรย่าเนี่ยจะเป็นคนสั่งให้นอนเนี่ยต้องคอยเช็ดรองเท้าให้พี่เขานะต้องคอยนู่นนั่นเหมือนกับเป็นลูกไล่เขาอะ
อืมครับ
ถูบ้านกวาดบ้านแล้วเด็กโตแค่11 ขวบอะพี่นัท มันไม่เคยพูดมาเลยตั้งแต่คืนวันแรกที่มันไปกับย่ามันเพิ่งจะมาพูดในตอนเกิดเรื่องเนี่ย
อืม
เราก็เลยมาคุยกันแล้วแบบว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงจนกระทั่งมารู้ว่าย่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเคยเล่นของมาก่อนเขาเป็น
โอ้โฮแสบมาก
เขาแบบว่าเวลาเขาเกลียดใครอ่ะเขาจะทำของใส่แต่ด้วยความที่ว่ามันจับพลัดจับผลูไงก็ไม่รู้ทุกครั้งอะเหมือนกับโดนเอฟเฟกต์สะท้อนกลับมาก็คือโดนรถชนบ้างอะไรบ้างแต่ไม่จำจนกระทั่งที่ว่าครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลุกขึ้นมาชวนไอ้พนอไปเที่ยวครั้งนี้ได้เนี่ยนอนติดเตียงมานานแล้ว
อืม ครับ
อันนี้มันก็เป็นเวรกรรมตัวหนึ่งซึ่งแพรรู้สึกเรามองว่าเฮ้ยเด็กมันอายุแค่นี้เองอะทำไมคนเราจิตใจสมัยเนี้ย มันอัปรีได้ขนาดนี้เลยเหรอทำไมแค่หลานตัวเองแท้ๆอะถึงแม้จะไม่รักอะแต่ก็คือไม่ควรทำกับเด็กป่ะหรือถ้าเกิดว่าเกลียดแม่เขาอะก็คือไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลยตัดจบไปเลยก็สิ้นเรื่อง
อืม อืม ครับ
แต่นี่คือเหมือนกับพยายามที่จะทำลายครอบครัวเขาเห็นไอ้เจ้าจูนมันได้แฟนดีก็พยายามทำลายแล้วก็ในขณะที่ลูกชายตัวเองอ่ะก็เร็วกันลากไปได้กี่คนกี่คนก็ไม่ดีสักคนชีวิตแย่ลงแย่ลงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งเรื่องเนี่ยมันก็เป็นทั้งหมดประการที่นี้ค่ะพี่นัท
ครับเอาจริงๆเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วเด็กก็แบบดีๆโดนอะไรมาก็ไม่บอกไม่นู่นนี่นั่นไม่อะไรต่างๆนานา
ไม่รู้เรื่องเลย ค่ะ ก็ตอนนี้พี่นัทหนูก็มานั่งคุยกับไอ้เจ้าจูนว่าจูนแกต้องตัดขาดกับย่าของไอ้พนอได้แล้วนะมันไม่มีประโยชน์ที่จะ
เออ อ้าว แล้วทำไมไม่ยอมตัดขาดเพราะอะไรอะ
ให้ลูกตัวเองไปยุ่งกับเขา ประมาณกับว่าที่ผ่านมาที่นัทนางเนี่ยเขาจะวางฟอร์มว่าฉันเป็นย่าที่ดีนะฉันรักหลานนะฉันอยากพาหลานไปเที่ยวฉันให้ตังหลานใช้อะไรประมาณเนี้ยไอ้เจ้าจูนมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยเขาก็เคยเป็นแม่สามีเรามาก่อนเขาก็เอ็นดูลูกเราเนาะมันก็ไม่กล้าที่จะตัดขาดตรงนี้
อ้อ อ้อ อืม
แต่พอเริ่มเกิดขึ้นปุ๊บแกก็ถามว่าเอาไงมันจะตัดได้หรือยังในคันนี้ อันนี้ไอ้จูนบอกว่ายังไงก็ต้องตัดที่แล้วแพรก็บอกว่าถ้าแกยังไม่ตัดนะอย่าลืมว่าพนอนเนี่ยมันเริ่มโตเป็นสาวแล้ว
อืม อืม
แล้วหลานฝั่งนู้นน่ะเขามีแต่ผู้ชายล้วนๆทั้งนั้นเลยแล้วมันเด็กที่โตกว่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งมันอุตริ ข่มขืนหลานข่มขืนลูกแกขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของนะ ขนาดคราวนั้นน่ะโดนเบ็ดตกปลาเหวี่ยงมาแล้วเกี่ยวลูกตา
ครับ
ยังไม่เคยพาไปหาหมอไม่เคยสนใจไม่เคยอะไรเอาแค่พลาสเตอร์ปิดตามาให้เด็กแค่นี้
อื้อฮือ
คือเราก็มองว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ย่อย
อืม เอาจริงๆทางย่าเนี่ยก็ไม่เบานะแต่ว่าที่หนักกว่านั้นคือพ่อแท้ๆอะ
ไม่เบาเลยค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สนน่ะ โอ้
ใช่ คือแบบมันไม่ได้ทำกับเด็กอะพี่
คือ คือเหตุผลที่มารองรับคืออยากได้ ลูกผู้ชายถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอมีลูกผู้หญิงมาก็เลยไม่สนใจเหตุผลมันดูน้อยไปไหมอะ
ไม่สนใจเลย แล้วแบบรังเกียจด้วยนะ
เออ
พยายามที่จะแขวะไอ้จูว่านี่ไม่ใช่ลูกกูลูกกูต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันเลยเป็นเหตุผลที่เราหองระแหงกันมาจนกระทั่งที่ว่าเลิกกัน
อืมผมว่าเหตุผลแบบป่วยๆอะเอางี้ดีกว่าคือผมเชื่อว่าไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงเขาก็คือลูกคุณแหละแต่ว่าวันนี้คุณกลับมาเลือกว่าเฮ้ยวันเนี้ยสิ่งที่เราอยากได้ว่าเป็นผู้ชายแต่สุดท้ายเป็นผู้หญิงแล้วไม่ได้แล้วก็พอไม่ได้ไม่เป็นไรไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่
มาก
เขาเรียกอะไรไม่รับผิดชอบอะไรเลยอะ
จริงไม่รับผิดชอบเลยพี่ไม่เคยส่งเสียไม่เคยอะไรเลยแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ตังค์เยอะนะอาทิตย์ละ100
เออ อืม อื้อฮืออาทิตย์ละ100กินได้ถึงสิ้นเดือนเลยมั้งเอออา
<laughs>
ครับก็ผมว่าใครทำยังไงก็ได้แบบนั้นแหละครับก็รอรับผลกรรมที่ตัวเอ่งได้กระทำเอาไว้แล้วก็เอาจริงๆอืม
ใช ซึ่งเรื่องนี้นะพี่แพรจะรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ คิดว่าตัวเองไม่มีอะไรป้องกันนะ ในทางที่ดีจริงๆนะ เราอาจจะอยากช่วย บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ในคล้ายเดียวกับแพรแต่ว่าแพรจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าของมันแรงจริงๆอ่ะเราอาจจะรับมือไม่ไหว เหมือนกับมีเรื่องนึงที่เคยแพรเคยเล่าในรายการพี่นาที่ว่า มีลูกดวงมาดูดวงที่บ้านแล้วแพรแนะนำให้เขาไปแก้ของ แล้วอยู่ๆดีตอนเย็นอ่ะแพรน็อกแบบหายใจไม่ออกอ่ะแล้วไม่หายใจไปเลยถึงขั้นต้องปั๊มหัวใจที่โรงพยาบาลอ่ะ
อืม อืม ครับ
นั่นแหละมันเป็นเอฟเฟกต์อย่างนั้นน่ะต้องฝากเตือนทุกคนว่าบางทีเราอาจจะอยากช่วยเขาเรามีจิตใจอยากช่วยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการป้องกันอะไรที่ดีอ่ะ มันก็ไม่ควรเสี่ยง
อืมๆครับ นะครับวันนี้ขอบคุณ แม่หมอแพรรี่ด้วยนะครับ
คิดถึงรายการเช่นกัน
คิดถึงเช่นกันคิดถึงเช่นกันเอามีอะไรจะฝากหน่อยไหมเล่า
ค่ะก็เหมือนเดิมก็คือถ้าเกิดว่าใครจะดูดวงเนาะหรือไม่ดูดวงก็ได้ก็คือตัวแพรเองเนี่ยก็จะเหมือนกับคล้ายๆแบบว่ารับปรับทุกข์รับปรึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ทางใจหรือเป็นที่ระบายทางใจให้กับใครหลายๆคนที่แบบว่าวิฉันหาทางออกไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็คือโทรเข้ามาระบายกันได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่คิดตังค์ไม่คิดอะไรเพิ่มเลย
อืม
ก็คืออาจจะส่วนหนึ่งที่แบบว่าช่วยฮีลใจให้กับสังคมมีคนที่ว่าเขาเจอปัญหาตกทุกข์ได้ยากมาทางใจแล้วนึกหาหนทางไม่ออกยกเว้นเรื่องสตางค์นะจ๊ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะดูดวงนะคะก็ทักแชทมาพิมพ์กันได้ก็คือเข้าไปในบ้านสีฟ้าแล้วพิมพ์ว่าพี่หมอแพรรี่โชติรสเดี๋ยวก็จะเจอเองจ้ะก็คือจะเจอรูปหน้าปกเนี่ยเป็นครุฑสีทองด้วยอยู่ตรงหน้าปกเลย
ครับเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากนะคิดถึงนะ
จ้า ขอบพระคุณเช่นกันค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยอากาศเริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเพราะว่าถ้าแพรคำนวณไม่ผิดนะปีนี้อากาศค่อนข้างหนาวและหนาวแบบเย็นๆแบบน่ากลัวจริงๆดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะจ๊ะ
อืม ได้เลยครับขอบคุณนะรักษาสุขภาพเช่นกันนะ
เช่นกันค่ะสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีจ้ะ